สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ซ้อมระยะอะไรครับ
วันนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ pace ห้าสองศูนย์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ pace ห้าสองศูนย์นะครับ
ก็ สี่ห้านาทีครับ
สี่สิบห้านาที แข็งแรงมากนะครับ
ครับผม
เออเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสามวันที่แล้วนะฮะ
ครับ
ไปวิ่งอะไรมาครับ
เอ่อวังน้ำเขียว เอ่อภูเขามาราธอน นานาชาติมาราธอน
มาในภูเขานานาชาติมาราธอน
ใช่
ก็คือผมเห็นเป็นระยะมาราธอนนะครับแต่มีเกณฑ์อยู่ประมาณห้าร้อยกว่านะครับ
มันมี
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ได้เวลาเท่าไหร่ครับคุณนะ
เอ่ออาจารย์กี้มาราธอนของผมส่วนของผม เอ่อ super half
อ๋อ super half ยี่ห้าป่ะครับ
ยี่สี่
อ๋อยี่สี่ครับ
ยี่สี่ใช้เวลาไปสองชั่วโมงโต๊ะตรง
สองชั่วโมงตรง โอ้โหแล้ว gain gain ยี่สี่กิโลนี่เท่าไหร่ครับ
เห็นรู้สึกว่าเกือบหกร้อยนะ
โอ้ gain หกร้อย
ครับผม
โอ้โหแข็งแรงมากนะครับเก่งมากๆเลยครับ
ชมกระทิงครับชมวัว
ชมกระทิง นี่พี่กีนะครับ
ไงฮะ ครับผม
พี่กีเพิ่งไปแข่งอะไรมาครับ
มาราธอนวังน้ำเขียวนานาชาติภูเขาครับ
โอ้โห นานาชาติภูเขา
เน้นภูเขาเลยครับ
เน้นภูเขาเกณฑ์เท่าไหร่พี่ห้าหกร้อยนะฮะ
เจ็ดร้อยกว่าครับ
เจ็ดร้อยกว่า แล้วก็ระยะครับระยะมีเกินไหมครับหรือ
สี่สองจุดสามเจ็ดครับ
สี่สิบสองจุดสามเจ็ดพี่กี้ใช้เวลาไปเท่าไหร่ครับ
อ่านิดเยอะอยู่ครับสามสามสอง
สามสามสองเยอะเหรอพี่เกณฑ์เจ็ดร้อยโอ้แล้ววันนี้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 พี่กี้วิ่งอะไรครับ
วันนี้วิ่งผ่อนคลายครับหกสามศูนย์ครับ
หกสามศูนย์นะครับกี่กิโลครับพี่กี้หรือมีเวลาครับ
สี่สิบนาทีครับ
สี่สิบนาทีนะครับพี่กี้เก่งมากนะครับ ครับ
เดี๋ยวเพิ่มนิดนึงครับ ตอนขึ้นเขาเพชรเจ็ดเพชรแปดครับ ตอนลงประมาณสี่ต้นหรือสามปลายครับ
โอ้โหเป็นไงครับ
ชดเชยเอาครับ
สุดๆเลยนะครับแล้วพี่กี้สนามต่อไปพี่กี้ซ้อมไปไหนมาครับหรือมี race A ที่ในในใจที่ที่ตั้งเวลาไว้ไหมครับ
เป้าหมาย เป้าหมายเบอร์หนึ่งก็คือบางแสนครับ จะทำลาย
ค่ะ
NewPB
ครับ
ตั้งใจไว้สักสามหนึ่งศูนย์ครับ
ครับสามหนึ่งศูนย์สู้ๆนะครับพี่กี้เดี๋ยวเจอกันที่บางแสนนะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
สู้ๆ
เดี๋ยวเราไปถามพี่จูเนียร์นะครับคนนี้ก็ พี บี ทุกอาทิตย์นะครับ แต่ตอนนี้คุยกับเขาเขาคงไม่คุยกับเรานะครับ จ๊อกครับจ๊อก วันนี้ซ้อมอะไรครับ
เออสี่คูณพันครับ แล้วก็
สี่คูณพัน
หกคูณห้าร้อย
หกคูณห้าร้อย
คุมเจ็ดพันคุมสามสี่ศูนย์
เท่าไหร่นะครับ
สามสี่ศูนย์ครับ
pace สามสี่ศูนย์นะครับแล้วก็ jog jog เท่าไหร่ครับ
ครับ jog เอ่อ jog pace แปดตอนนี้
สนามต่อไปไปลงไหนครับ
พัทยาครับ
พัทยามาราธอนนะฮะยี่สิบเอ็ดโลนะครับ
ครับ
แล้วก็อาทิตย์ที่ผ่านมาไปวิ่งอะไรมาครับ
เออ Melody Run ครับ
Melody Run ที่สะพานชลมารควิถีนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ได้ pace เท่าไหร่ครับ
สี่ศูนย์เจ็ดครับ
สี่ศูนย์เจ็ดกี่กิโลครับ
สิบสิบโลครับบนสะพานหมดเลย
สิบกิโลบนสะพานหมดเลยนะเก่งมาก พี บี ด้วยใช่ไหมครับ
พี บี สิบวิครับใช่ครับสิบวิ
โอเคสิบวิคนนี้ พี บี ทุกอาทิตย์นะครับ เก่งมากเก่งมาก ครับ ไปตามเชียร์พี่จูเนียร์กันได้ เมื่อกี้ นักกีฬาของเราขอความช่วยเหลือนะครับ พี่จังของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า ทีแรกผมก็ฟังไม่ชัดนะพี่จังจะเอาอะไรนะฮะ นี่ครับสาวกไนกี้ของเรานะครับ น้ำครับ
ผมครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยไปคุยกับเขานะครับ ตอนนี้เขาคงไม่อยากคุยกับเราแล้วครับ มาครับผมไปเก็บให้ สู้ๆครับ น้องบันนะครับ เดี๋ยวไป ถามน้องบันของเรานะครับ ว่าวิ่งอะไรบ้างนะครับแต่รอน้องบันเขาโอ๊เสร็จก่อนนะ นี่ไปคุยกับพี่รุจาดีกว่าแต่ไม่รู้เขาจะอยากคุยกับเราหรือเปล่านะครับ ดูส่งแล้วไม่น่าจะอยากคุยกับเรานะ วันนี้กันบ้านอะไรพี่
เอ้า พันคูณสาม jog แรก ครบสามพัน
พันคูณสาม
พันคูณสาม ห้าร้อย ห้าร้อยเมตรคูณห้า
พันคูณสามห้าร้อยเมตรคูณห้านะครับแล้วก็ jog jog เท่าไหร่ครับ
พักหนึ่ง อะไรนะคะ
jog หนึ่งนาทีใช่ไหมครับไม่ได้ไม่ได้พักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ jog เลยต้อง jog เลย
ต้อง jog พี่รุจามีเป้าหมายอะไรไหมครับ สนามต่อไปที่ไหน
พัทยาค่ะ
พัทยาระยะเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเอ็ดค่ะขาว
ระยะยี่สิบเอ็ดมีตัวเลขในใจไหมพี่
แค่ NewPB ก่อน
อันนี้ พี บี เท่าไหร่ครับ
ของเดิมทำไว้สองจุดสองจุดสามศูนย์ค่ะ
สองจุดสามศูนย์
เราทำให้ดีกว่าเดิม
เราก็ลงพัทยามาราธอนยี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะฮะ
โอเคเจอกัน
เดี๋ยวเราจะไปดูพี่รุจากันว่าพี่รุจาจะ ได้ New พี บี ของตัวเองหรือเปล่านะครับ สู้ๆพี่เก่งมากนะคนนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่พัฒนาเยอะมากนะครับแข็งแรงมากชื่นชมชื่นชมครับ
ขอบคุณค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆนะ เดี๋ยวเราตามเขาไปเลยนะ จะได้คุยกับเขานะครับ วันนี้กันบ้านอะไรครับ
พันเมตรสามเที่ยวครับ แล้วก็สี่ร้อยเมตรสี่เที่ยว
พันเมตรสามเที่ยวสี่ร้อยเมตรสี่เที่ยว pace อะไรครับสองท่าน
สี่ร้อยเมตรสี่สองครับ
สี่ร้อยเมตรสี่สอง แล้วพันเมตร pace เท่าไหร่ครับ
พันเมตรสี่สี่สี่ครับ
สี่สี่โอ้แล้ว jog เขากี่นาทีครับหนึ่งนาที
ใช่ครับ
โอเคครับงั้น jog นะครับห้ามเดินนะครับ
ครับ
สนามต่อไปไปที่ไหนครับ
บางแสนสี่สิบสอง
บางแสนสี่สองเลยนะครับ ยังเหลือเวลาอีกหลายเดือนเหมือนกันไหมครับ
บางแสนสิบครับ
โอ้บางแสนสิบนะครับบางแสนสิบเออ เออสิบเจ็ดกันยานี้ใช่ไหมครับ หรือสิบเออสิบเจ็ดกันยานะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมรอเชียร์ มีเวลาที่ตั้งใจไว้ไหมครับ
สี่สี่ครับ
สี่สี่
ใช่ครับ
โอ้สู้ๆครับสี่สอง เวลาครับ
เดี๋ยวไปก่อนครับ
รอยังไงก็รอเชียร์นะครับ
เป็นข้ออ้างไม่วิ่ง
<laughs> วันนี้วิ่งอะไรครับ
สี่ร้อยห้ารอบ
สี่ร้อยคูณห้าแล้วอะไรอีกครับ
หนึ่งพันคูณสามไปแล้ว
หนึ่งพันคูณสามไปแล้ว pace เท่าไหร่ครับหนึ่งพันคูณสาม
pace ห้าครับ
ตั้งใจไว้ห้าสาม
จบห้า
จบห้าโอ้แข็งแรงมาก แล้วก็ไม่มีไม่มีหยุดเหมือนกันถูกไหมครับ ต้อง jog ใช่ไหมครับ
jog ครับ
แต่แต่ตอนนี้ก็สี่ร้อยใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วเวลาที่ตั้งใจครั้งหน้าจะไปสนามอะไรไหมครับ
พัทยาครับ
พัทยาระยะเท่าไหร่ครับ
half ครับผม
ระยะครับโอ้เจอกันนะครับ
แสนสี่สอง
บางแสนสี่สองเลยครับ
แรกครับ
โอ้ full แรกใช่ไหมครับ
แรกครับ
โอ้เยี่ยมยอดครับ เดี๋ยวผมไปรอเชียร์เดี๋ยวเจอกันทั้งสองสนามเลยนะครับ
ครับผม
ไอพัทยาใกล้แล้วนี่ตั้งใจไว้ pace เท่าไหร่ครับ
เป็น half แรกครับ
เป็น half แรก
สองให้ได้ก็พอ
สองสองเก่งนะครับ ก็เอาใจช่วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
รอที่เส้นชัยเลยนะ
ครับ ก็พี่พี่เมย์กับพี่ณนะครับ วันนี้ซ้อมอะไรครับ
วันนี้ ซ้อมวิ่ง สี่สิบห้า นาที
ครับ
เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ใช่ครับ ได้ข่าวว่าสลับกันบ้านขึ้นมาเมื่อวานมาเป็นวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำไมถึงสลับกันบ้านครับ
ปวดตูด
เออ วันจันทร์จะโดน weight ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ ก็ดีนะครับ ก็เอาที่เราพร้อมนะครับ
ใช่
แล้วสนามสนามต่อไปพี่นากับพี่สาวจะไปไหนแพ็คคู่ตลอดนะครับคู่นี้
บางอ่าบางแสนสี่สองครับผม
บางแสนสี่สอง
ต่อด้วยบุรีรัมย์
ต่อด้วยบุรีรัมย์สี่สองเหมือนเดิม
ก่อนบุรีรัมย์ เอ็น เอฟ ยู รัน
โอ้
แม่ฟ้าหลวงครับ
แม่ฟ้าหลวงมาราธอนเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่า half ครับ
ครับ โอ้เก่งมาก ก็ใกล้ๆกันเลยหมดทั้งทุกสนามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ เอาใจช่วย แล้วบางแสนปีที่แล้วเนี่ยเท่าไหร่ครับ
สี่สามหกครับ
สี่สามหก แล้วปีนี้ล่ะครับ
ปีนี้ ตั้งเป้าไว้ สี่
ปีนี้ตั้งเป้าไว้สี่
ครับ
sub สี่นะครับ
รับสี่
ก็ประมาณ pace ห้าสามห้าประมาณนี้
จะได้ป่ะไม่รู้นะ
สู้ๆครับ เดี๋ยวผมจะเอาใจช่วยครับ
หวังไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน
พฤศจิกาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ อย่าลืมเชียร์พี่สาวกับพี่ณด้วยนะครับ
หวานเจี๊ยบเรียบด่วนครับ
หวานเจี๊ยบเรียบด่วนนะครับ ส่วนของผมเนาะ ผมก็ อาทิตย์หน้านะครับ อีกไม่ถึงอาทิตย์ละ วันนี้วันพฤหัสศุกร์เสาร์ก็วันอาทิตย์เนาะอีกประมาณไม่เต็มสี่วันดีนะครับ ผมก็มี trail ห้าสิบกิโลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมี พัทยาต่ออีกหนึ่งอาทิตย์เลยยี่สิบเอ็ดนะครับจูเนียร์นะครับก็ชวนผมไป วิ่งหนึ่งสี่ศูนย์เนาะแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าผมมีอาการบาดเจ็บอยู่นิดหน่อยจริงตรงข้อเท้านะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะจะจบไหมนะเดี๋ยวหนึ่งสี่ศูนย์เนาะแต่ก็เป็นเหมือนไปรับปากกับเขาไว้ประมาณหนึ่งว่าจะไปกับเขานะซ้อมตั้งใจซ้อมลงตารางกับพี่นักไว้ ก็คือตั้งใจที่จะไปมาราธอนเอ่อที่บางแสนเนาะสนาม race A ของผมนะที่ผมอยากจะได้เวลานะครับผมอยากจะได้ต่ำกว่าสามสามศูนย์เนาะ ก็ตั้งใจฝึกซ้อมนะก็มีบาดเจ็บบ้างนิดหน่อยเนาะเพราะว่าเราชอบไปวิ่งเกินนะบางทีเราก็ อยาก trail แล้วก็ไป trail ด้วยเสร็จแล้วกลับมาเก็บการบ้านอีกสองชั่วโมงอย่างเงี้ยมันก็หนักเกินร่างกายเนาะมันก็ฟ้องออกมานะครับว่ามันไม่ไหวหรือผมอาจจะยืดเหยียดไม่ดีเนาะยังไงก็เดี๋ยวไป วิ่งตามถ่ายเพื่อนๆเนาะวันนี้ผมก็ไม่ทำการบ้านผมมากหรอกน่ายืนคุยกันดีกว่าจะได้เห็นว่าแต่ละท่านฝึกซ้อมอะไรกันบ้างนะครับไปพอดีนะครับคนนี้ก็ขาแรงของเรานะครับ
ไม่ไหวแล้ว
พี่โต้งสนามต่อไปไปไหน
โคราชไปเดือน
โคราชปลายเดือนนะครับ
โคราชครับโคราชยี่สิบเอ็ดโล
ระยะยี่สิบเอ็ดเวลาพี่เวลาที่อยากได้
ขอให้เท่าเท่าเดิม
เท่าเดิมเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาใหม่เนาะ ให้เขาไปก่อนนะเขาคบกันบ้านเขาแล้วนะครับ พี่นัทนะครับพี่อีกนะ
ครับ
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 โจ้ครับ
พี่โจ
โจโจจากนนทบุรีครับชลบุรีครับ
พี่อีก
นัดนาป่าครับ
พี่น้าจากน้ำผัก
นาป่าอ๋อไม่ไกลกันนะครับ
ครับ
พี่อีกพี่อีกตั้งใจจะไปอะไรบ้างครับ
มาราธอนปีนี้ปาลงมาราธอนไว้ครับ
โอ้มาราธอนบางแสน
ลงหรือเปล่าลงเปล่า
ลงครับลงบางมาราธอนบางแสนกัน
อ่าเห็นป่ะมาราธอนด้วยกัน
มามามาราธอนแรกของพี่อีกใช่ไหมครับ
มาราธอนแรกนี้มาราธอนที่เท่าไหร่
วันที่สาม
เออเอางี้อ่ะพี่อีก
มาราธอนที่สองเท่าไหร่ เวลา
ไม่ดีครับประมาณหกชั่วโมง
แล้วแล้วปีนี้ตั้งใจไว้เท่าไหร่ครับ
อยากได้สี่สามศูนย์
อยากได้สี่สามศูนย์
โอ้โห
รอเชียร์นะครับบางแสนสี่สอง
ทำได้อยู่แล้วทำได้อยู่แล้ว
พี่อีกนะครับ
ผมตอนนี้ยังคาดหวังอยู่ที่ห้าสามศูนย์อยู่เลย
มาละ
แต่ยังไม่รู้ว่ารอซ้อมดูก่อน
เออได้อยู่แล้วครับเห็นพี่อีกตั้งใจซ้อมมาก
เพราะว่าตอนนี้ ได้เพียงจุดเจ็ดจุดสองก็น่าจะห้าสามศูนย์
ครับ
รอลุ้นครับที่จะเร็วขึ้น
ขอบคุณครับ
ครับ
มีสนามอะไรที่จะลงต่อไปบ้างครับ
ครับผม อ๋อมีพัทยาแล้วก็บางแสน
อ๋อ
อาทิตย์โอ้ยกี่อาทิตย์แล้วนี่
พัทยานี่ลงระยะอะไรไว้ครับ
สิบสอง
สี่สองโอ้โหเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวผมไปยืนรอหน้าเส้นนะครับ
ผมไปวิ่งเล่นครับ
โอ้ วิ่งเล่นนี่มีเวลาตั้งใจไว้ไหมครับ
เอาแค่จบพอครับ
เออจบโอเคครับ
ไม่ไปวิ่งทำคอนเทนต์เหรอ
ตั้งไว้ ไม่ไม่ครับ
พัทยาค่อนข้างสนามค่อนข้างโหดร้ายเหมือนกันนะครับเราโหดร้ายเหมือนกันร้อนครับแล้วก็เนินเยอะครับยังไงก็สู้ๆนะครับ
ครับครับครับ ครับผม
ครับบ๊ายบายบ๊ายบายกวนนี้นะครับบ๊ายบาย
ครับ
Running boy running boy
เหลืออะไรครับหกสิบเมตรสามเที่ยว
ใช่ครับ
น้องไอซ์นะครับกับพี่จังนะครับ
น้องไอซ์กับน้าจัง
นะจัง สองท่านนี้ก็สุดท้ายแล้วโค้ชให้สไตล์นะครับ หกสิบเมตรนะครับ น้องไอซ์เป็นนักวิ่งระยะกลางนะครับ วันนี้การบ้านอะไรบ้าง
หนึ่งพันหกร้อย
หนึ่งพันหกร้อย
สองเซตพักเซตละสองนาที แล้วต่อด้วยห้าร้อยเมตร ห้ารอบ พักเซตละหนึ่งนาที
แต่ไม่ได้พักให้จ็อกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็โดนสไตล์หกสิบอีกเหรอครับ
หกสิบเมตรอีกสามรอบครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ สนามต่อไปเป็นอะไรพี่
เออน่าจะเป็นศรีธัญญานะถ้าจำไม่ผิด
ไม่ใช่ดิพี่ พัทยาไปไหม
ไม่ไปครับ
อ๋อศรีธัญญาอันนี้เรื่องจริง
ศรีธัญญาจริง
อ๋อ
ศรีธัญญาเคซี่รัน
เคซี่รันเมื่อไหร่ครับพี่
ยี่สิบเจ็ดสิงหา
ยี่สิบที่ลงระยะอะไรไว้
สิบกิโลครับ
สิบกิโล เวลาที่ตั้งใจครับพี่จัง
โอ้สามสิบแปด สามสิบเก้าพอแล้ว
สามสิบแปด สามสิบเก้านะครับสู้ๆนะคนนี้ก็ยังเขาขาแรงของเราอยู่แล้วเราไม่ต้องไปถามสถิติเดิมเขานะครับเพราะเราเห็นเขาบ่อยแล้วนะครับ
ครับ
ครับนี่น้องไอซ์นะครับน้องไอซ์ก็ซ้อมอยู่ที่สนามเชาอยู่เชาอยู่แล้วใช่ไหมครับน้องไอซ์เป็นนักกีฬาระยะอะไรเอ่ย
แปดร้อยพันห้า
แปดร้อยพันห้าห้าพันนักนักกีฬาระยะกลางใช่ไหมครับอย่างนี้
ครับบางทีก็ลงสิบโล
สิบโลด้วยนะครับแล้วสิบโลเวลาดีสุดเท่าไหร่ครับน้องไอซ์ครับ
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ดโอ้โหเร็วมากนะครับ
ช่วงนี้เหลือห้าสิบแล้ว
<laughs> ได้ครับสู้ๆครับน้องไอซ์ครับ โทรศัพท์ไม่รอเราเลยนะครับ
บายครบแล้ว
ผมก็เหมือนโดนหกสิบไปกับเขาด้วยหลายรอบแล้วนะครับ ก็ทุกท่านเก่งมากนะทุกท่านก็ตั้งใจฝึกซ้อมนะครับเดี๋ยวเหลือไปเก็บอีกนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวน้องบันที่ยังไม่ได้ใส่ถามนะน้องบันอายุสิบสี่นะครับครับน้องบันสนามหน้าน้องบันไปไหนครับ
ไป วิ่ง trail ที่งานโคลัมเบีย
ที่โคลัมเบียเทลนะอาทิตย์นี้เหมือนกันนะครับน้องบันลงระยะอะไรไว้ครับ
สิบสี่โล
สิบสี่โลนะครับทวุเท่าอายุเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้ววันนี้น้องบันวิ่งอะไรบ้างครับ
วิ่ง หนึ่งพันคูณสามค่ะ
ครับ
ก็สี่ร้อยคูณสี่
หนึ่งพันคูณสาม สี่ร้อยคูณสี่พักเซตละหนึ่งนาที
เอ่อหนึ่งพันเซตละสองนาทีแต่ว่าสี่ร้อยเซตละหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีก็คือใช้ jog เอาใช่ไหมครับโอเคครับขอบคุณครับน้องบันแล้วก็อาทิตย์นี้สู้ๆนะครับเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย vlog อันนี้ก็เพื่อความบันเทิงเนาะก็อยากรู้เนาะว่าแต่ละท่านนะครับชอบระยะอะไรวิ่งอะไรกันบ้างนะครับเผื่อจะได้ดูการฝึกซ้อมของแต่ละคนเนาะแล้วก็เป้าหมายของแต่ละคนแล้วก็สนามที่จะไปเนาะแล้วก็สถิติเก่าๆของแต่ละท่านที่บางทีถ่ายถามเนาะ ก็ยังไงก็ฝาก The Running Boy นะฮะแล้วเจอกันใหม่ใน vlog ถัดไปนะครับบ๊ายบาย